จากกรณีที่ดารานักแสดงชื่อดังแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรีกลางดึกคืนวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนกระทั่งพบร่างของแตงโมเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ท่ามกลางความเสียใจของแฟนๆและผู้ติดตามข่าวและท่ามกลางกระแสดราม่าของเหตุการณ์ที่ตอนนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุหรือไม่ จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ มีนาคม ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือน น้องเลิฟโมอมีนาได้มีการโพสต์คลิปพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทโมอมีนา ระบุว่า ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งเดือนแล้วนะพี่โม น้องคนนี้ยังคงทำหน้าที่ของน้อง และทำทุกอย่างเพื่อพี่อย่างที่เคยทำมาตลอดนะ โมรักพี่รักตลอดไป ขอบคุณเพลงถ้าเราได้เจอกันอีกที่อนุญาตให้โมได้ใช้เพลงนี้มันจะเป็นเพลงของพี่โมตลอดไป และโมตั้งใจทำให้นะ ตั้งใจมากจริงๆชาวเรา ดูแลเป็นพี่น้องกันแบบนี้ตลอดไป พวกคุณเป็นมิตรภาพที่ดีของพี่จริงๆ ขอบคุณน้องปรินซ์ ขอบคุณน้องมากจริงๆ ดูกี่ครั้งก็ร้องไห้ มันดีมากจริงๆ ขอบคุณกุ๊กไก่นะเธอ ดีใจที่ได้รู้จักและร่วมงานกันมาในทุกโปรเจกต์ของเรา ขอบคุณลุงยินที่เป็นกำลังใจและคอย support ในทุกๆเรื่องในงานทุกชิ้น โมไม่มีคุณคงแย่แน่ๆ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณดาด้านะน้องที่คอยช่วยประสานงานต่างๆให้พี่ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณพี่โจ้พี่ยิ่วทีมงานคุณภาพจริงๆ ขอบคุณที่เต็มที่กับงานทุกชิ้นของน้องโม